อยากสร้างระบบ AI Chatbot แบบง่ายๆครับเอาไว้ตอบคำถามในองค์กรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบต่างๆในบริษัทที่ถึงแม้ว่าเราจะมีเขียนแปะไว้แล้วเนี่ยยังไงทีมงานก็สงสัยอยู่ดี หรือแม้กระทั่งเรื่องของสเปคสินค้าที่มันแบบเทคนิคแบบเยอะแยะมากมายครับไม่มีทางที่มีใครจะจำได้หมดครับเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะสร้างเป็น Chatbot ตัวหนึ่งครับที่เวลาที่ใครมีคำถามอะไรก็ตามครับเราสามารถใส่เข้าไปในนี้ครับและ Chatbot ตัวนี้ครับก็จะไปหาข้อมูลมาให้ครับจากฐานข้อมูลต่างๆ ที่เราใส่ไว้ให้ครับวิธีการแบบนี้ผมต้องบอกเลยครับว่าทำง่ายมากๆ และก็ที่สำคัญคือมันไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีเลยใครพร้อมแล้วก็สามารถทำตามพร้อมกับผมในคลิปนี้ได้เลยครับ ต้องบอกว่าในยุคนี้สมัยนี้ครับการทำ AI Chatbot ครับไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับและเราเนี่ยสามารถทำได้ฟรี และก็ทำได้ง่ายด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาเสนอ 2 เคสนะครับที่อยากให้ทุกคนลองทำตามกันดูเคสแรกครับก็จะเป็นเคสเกี่ยวกับเรื่องของสเปคสินค้าในองค์กรครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีสเปคสินค้าในองค์กรเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีหลายหมวดด้วยนะครับเวลาที่บางครั้งลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะมีการถามเราเข้ามา แล้วเราเนี่ยก็ต้องไปนั่งหาข้อมูลในแต่ละที่ถูกไหมครับบางบริษัทก็อาจจะมีการรวบรวมสเปคสินค้าไว้ในโฟลเดอร์ก็ต้องไปนั่งกดแล้วก็ Ctrl F เพื่อหาข้อมูล บางทีก็อาจจะหาเจอบ้างไม่เจอบ้างเสียเวลาไปอีกนะครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เป็นสินค้าของเราเนี่ยมารวมกันไว้ในไฟล์เดียว แล้วเราก็ให้ตัว AI ครับคอยไปเก็บข้อมูลมาตอบตามที่เราต้องการครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นบริษัทในการขายตู้เย็นครับสมมติผมอยากจะรู้ว่าตู้เย็นเครื่องนี้ครับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับเราก็แค่พิมพ์โดยใช้ภาษาพูดนะครับพิมพ์เข้าไปใน Chatbot ตัวนี้ใน LINE นะครับแล้วระบบเนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลมาให้เราแบบอัตโนมัติ และเคสที่2ครับใช้งานคล้ายๆกันเลยครับก็คือจะเป็น HR ที่คอยแจ้งเรื่องของกฎต่างๆ ขององค์กรนะครับเพราะว่าในองค์กรต่างๆนะครับผมมั่นใจได้เลยว่ามันมีกฎต่างๆ ที่ยุบยับนะครับแล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราเป็น HR เองเราก็อาจจะจำไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราเป็นเจ้าของบริษัทคนที่ตั้งกฎขึ้นมาเองนี่แหละครับก็อาจจะจำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพนักงานมาถามครับเราสามารถที่จะทำการบอกว่าเฮ้ยไปถามที่บอทตัวนี้เลยครับซึ่งเป็นบอทที่จะคอยไปดึงข้อมูลมาจากหน้ากฎนะครับแล้วเราก็สามารถทำการพิมพ์กฎต่างๆครับไว้ในหน้านี้แหละครับเพียงแต่ว่าน้องบอทของเราเนี่ยจะเป็นคนไปดึงข้อมูลแล้วก็มาสรุปให้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราจะสอบถามน้องบอทครับเนื่องจากว่ามี AI อยู่เบื้องหลังแล้วครับเราสามารถใช้ภาษาพูดในการคุยกับบอทตัวนี้ครับเปรียบเสมือนกับว่าเราคุยกับทีมงาน HR ของเรานะครับแล้วน้องบอทเนี่ยก็จะหาคำตอบให้แบบง่ายได้เลยครับซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนทำบอท2ตัวนี้ครับแบบง่ายๆไปพร้อมกันครับ โอเคครับแล้วในเคสแรกนะครับผมจะพาทุกคนมาทำตัว Chatbot ครับในการตอบข้อมูลสเปคสินค้าของเราก่อนนะครับโดยอันดับแรกครับ ผมมีตัวอย่างของข้อมูลสเปคสินค้าของผมทั้งหมดนะครับ เก็บไว้ใน spreadsheet นะครับทุกคนอาจจะเก็บไว้ใน Google Doc ก็ได้หรือใน Google Sheet ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย โดยสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำการแยกกลุ่มสินค้าที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไปไว้ในไฟล์ไฟล์เดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น Google Sheet นะครับ คุณอาจจะใช้แท็บต่างๆ ในการแยกก็ได้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีสเปคสินค้าที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะครับ ไม่มีทางที่ใครสามารถจำได้ทั้งหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาครับว่าเราเนี่ยสามารถทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะของคอลัมน์แบบนี้ก็ได้ครับ อย่างเช่น ผมแยกเป็นชีตก่อนครับ ผมก็มีชีตสเปคหลังคานะครับ ชีตสเปคพื้น SPC นะครับ สเปครั้วนะครับ ยกตัวอย่างมา 3 กลุ่มสินค้าก่อนนะครับ ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีในเรื่องของรุ่นนะครับ วัสดุสีความหนา ข้อมูลเทคนิคต่างๆ ที่ไม่มีทางที่ใครจะจำได้นะครับ คุณสมบัติพิเศษรวมถึงสิ่งที่สำคัญก็คือราคานั่นเองครับ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้ครับในทุกๆชีตนะครับ มีรหัส มีนู่นนั่นนี่วิธีการติดตั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลสมมุติทั้งหมดนะครับ ผมให้ AI Gen ขึ้นมาให้นะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริงนะ สุดท้ายก็เป็นข้อมูลประเภทของรั้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยครับ วัสดุสีความสูงแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็แท็บสุดท้ายครับจะเป็นแท็บในส่วนของข้อมูลบริการและติดต่อนะครับ ซึ่งเราสามารถใส่เข้าไปใน format ยังไงก็ได้นะครับ ในที่นี้ครับผมใส่เป็นชื่อผู้ติดต่อครับ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ร้านประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติม เช่นลิงก์โซเชียลมีเดียนะครับ เว็บไซต์ของร้านเนี่ยคุณก็สามารถใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะ อย่างเช่นผมใส่เป็นเว็บไซต์ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูล แต่ถ้าเกิดว่าเราทำชีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการที่จะทำให้ข้อมูลนี้เนี่ยมันลิงก์กับ chatbot ทำยังไงครับ อันดับแรกครับก็ให้เรามาที่ AI Gemini ของเรานะครับ เพื่อทำการสร้างสคริปต์เพื่อทำการลิงก์ตัว Line นะครับกับตัวข้อมูล chatbot ตัวนี้เข้าด้วยกันครับ โดยวิธีการครับให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเป็น prompt นะครับ แล้วเราก็สามารถ Copy prompt มาวางที่นี่ได้เลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ prompt นะครับที่ผมทำการ Copy มาวางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอธิบาย prompt นี้ก่อนครับว่ามันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับเผื่อทุกคนอยากจะเอาไปปรับปรุงเพื่อใช้ในธุรกิจของเราเนี่ยจะได้สามารถปรับ prompt ได้ถูกต้องนะ อันดับแรกครับผมจะบอกก่อนครับว่าจุดมุ่งหมายของ prompt นี้ครับเราอยากจะให้เขาทำอะไร ซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอันดับแรกเวลาที่เราอยากจะ prompt ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่น ๆ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับในส่วนแรกหรือบรรทัดแรกๆเนี่ยเราควรจะต้องบอกด้วยว่า objective ของการ prompt ครั้งนี้ของเราเนี่ยเราอยากได้อะไรนะครับซึ่งครั้งนี้ผมก็บอกเลยครับว่าผมอยากได้ระบบ Line Chatbot นะครับสำหรับตอบลูกค้าเกี่ยวกับสเปคสินค้า โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับโอเคครับผมก็จะบอกว่าผมอยากให้สร้างตัว Google Apps Script นะครับ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะเอาโค้ดเข้าไปติดตั้งนะครับ ผมก็จะบอกว่า AI โมเดลที่ใช้เนี่ยคือจะเป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ตัวอื่นเนี่ยก็สามารถระบุเข้าไปตรงนี้ได้ และสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับ อย่างเดียวที่เราต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือส่วนนี้ครับ your Google Sheet ID ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ ID ตัว Google Sheet ของเรานะครับ ซึ่งวิธีการหาครับก็ให้เรากลับมาที่ไฟล์ของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นไฟล์ Google Sheet นะครับหรือไฟล์ Google Doc นะครับ ตัว ID ของ Document ของเราเนี่ยจะอยู่หลัง d backslash ตรงนี้ครับ เราสามารถทำการ copy ครับ แล้วก็ดึงยาวมาครับ จนถึงก่อน backslash edit ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Ctrl C copy ครับ แล้วก็มาวางที่นี่ได้เลยครับ ซึ่งในแต่ละไฟล์ครับจะมี ID ที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่สามารถทำการ copy ของผมอันนี้ไปใส่ได้นะ หลังจากนั้นครับสำคัญมากเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีชีตข้อมูลเก็บไว้ที่ไหนครับ เราควรจะต้องบอกด้วยครับว่าข้อมูลอะไรของเราเนี่ยถูกเก็บไว้ชีตที่ชื่ออะไรนะครับ โดยชีตที่ชื่ออะไรเนี่ยควรจะต้องตรงกันแบบเป๊ะๆนะครับกับชีตที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ทำการดับเบิลคลิกที่ชื่อชีตแบบนี้ครับ และทำการ Ctrl C ครับ แล้วก็ Ctrl V มาใส่ที่ตัว prompt ของเราแบบนี้นะครับทำให้ชื่อเนี่ยมันถูกต้องแบบแน่นอน 100%นะอ่ะผมก็ทำการอธิบายครับว่าข้อมูลในแต่ละชีตเนี่ยมันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำงานแล้วครับว่าสิ่งที่ผมจะให้ User ใช้งานเนี่ยใช้ยังไงครับ แล้ว Gemini เนี่ยเข้ามาช่วยอะไรบ้าง ในที่นี้ผมบอกว่า Gemini เนี่ยจะต้องช่วยจัดหมวดหมู่คำถามก่อนครับว่ามันเกี่ยวกับสินค้าหมวดไหน และถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวกับสินค้าหมวดไหนเนี่ยค่อยให้ตัว Gemini เนี่ยไปทำการดึงข้อมูลจากชีตนั้นๆมาครับ ซึ่งเทคนิคแบบนี้ครับทำให้เวลาที่ Gemini เขาไปดึงข้อมูลมาจากชีตใดชีตหนึ่งเนี่ยมันไม่เปลืองโทเค็นมากนั่นเองครับ คุณนึกภาพดูสมมติเราใส่ข้อมูลสินค้าทั้งหมดครับรวมไปเลยในชีตเดียวครับเวลาที่น้องต้องไปหาข้อมูลทีน้องต้องดึงข้อมูลมาทั้งหมดแล้วก็ค่อยค้นหาถูกไหมครับการที่เราจัดหมวดหมู่แบบนี้ครับมันทำให้ประหยัดโทเค็นนั่นเองครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวโทเค็นฟรีด้วยการที่เราประหยัดโทเค็นได้ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานตัว AI ในแต่ละวันเนี่ยได้เยอะขึ้นไม่เปลืองโควต้าโดยที่โควต้าเนี่ยไม่หมดไปก่อนนั่นเองครับและส่วนสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมากนะครับที่เราควรต้องใส่เข้าไปด้วยก็คือถ้าเกิดว่ามี user เนี่ยส่งข้อมูลมาแล้วนะครับข้อมูลที่ Gemini สามารถตอบได้นะควรจะต้องเป็นข้อมูลที่อยู่ในชีตที่เราระบุไปเท่านั้นครับถ้าเกิดว่า Gemini จะไปดึงข้อมูลอื่นๆมาเนี่ยน้องอาจจะมั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการป้องกันความมั่วของน้องครับโดยการระบุบรรทัดสุดท้ายเข้าไปครับว่าถ้าเป็นคำถามที่ไม่เข้าใจนะครับหรือไม่ได้อยู่ที่ชีตที่เรากำหนดเนี่ยให้ตอบกลับไปว่ายังไม่มีข้อมูลนั่นเองครับโอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับแก้ไขประมาณนี้ทุกคนก็สามารถปรับในส่วนของ prompt นี้ให้เป็นไปตามข้อมูลที่เราต้องการได้เลยครับหลังจากนั้นก็ทำการกดส่งได้เลย Gemini ก็ได้ทำการสร้างสคริปต์ให้กับเราแล้วนะครับซึ่งเราสามารถลงมาข้างล่างแล้วกดดูสคริปต์ได้ที่ไฟล์นี้นะครับหรือ ใครอยากจะดู step วิธีการติดตั้งก็สามารถกดดูที่ไฟล์นี้ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่า gen มาให้ครบจบตั้งแต่เรื่องของสคริปต์แล้วก็วิธีการด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจอ่านวิธีการตาม Gemini ครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ โดยอันดับแรกครับให้เราไปกดดูที่สคริปต์ก่อนนะครับ หรือทุกคนจะกดข้างบนตรงนี้ก็ได้ก็จะเห็นไฟล์ทั้งหมดที่ Gemini สร้างมาให้นะครับก็กดเข้าไปดูเลย ก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มแชร์และส่งออกครับ แล้วก็ทำการกดคัดลอกเนื้อหาไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นครับเราจะไปทำการสร้างสคริปต์กันนะครับ ให้เราทำการเข้าไปที่หน้า Google Apps Script นะครับ โดยการพิมพ์คำว่า script.new ได้เลยครับ ระบบจะทำการสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่ให้กับเรานั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นหน้า Google Apps Script นะครับ ให้เราทำการลบข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ข้างบนตรงนี้ แล้วก็ทำการเอาสคริปต์เมื่อกี้จาก Gemini นะครับ มาวางลงแบบนี้ได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ สามารถกดเซฟโดยการกดปุ่มนี้นะครับ หรือกดปุ่ม Ctrl S ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตในส่วนบนของสคริปต์นะครับ ก็จะมี 3 ส่วนตรงนี้ขึ้นมาครับ นี่คือ 3 ส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้องทำการเปลี่ยนค่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่า AI ครับ การทำงานแต่ละครั้งของ AI เนี่ยอาจจะ gen โค้ดออกมาได้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร gen แล้วมันไม่มี 3 ตัวแปรนี้ข้างบนเนี่ย ผมแนะนำว่าง่ายสุดครับ ก็คือลองกลับไป gen ใหม่โดยใช้ prompt เดิมนี่แหละครับ บางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ อาจจะได้ result กลับมาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ และ step ที่เราต้องทำกันนะครับ ก็คือเราจะทำการเปลี่ยนตัวแปรนะครับที่อยู่ภายในส่วนข้างบนของสคริปต์นั่นเองครับ โดย 1 ตัวแปรที่เขาเปลี่ยนมาให้เราแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำการบอกเขาแล้วก็คือในส่วนของ Spreadsheet ID ครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ 2 ตัวที่เราต้องเปลี่ยนก็คือตัวอันนี้ครับ Line Access Token นะครับ ซึ่ง Line Access Token ครับ ให้เราทำการไปที่ developer.line.biz นะครับ ก็จะพาทุกคนมาที่หน้านี้ของ Line นะครับ ให้ทำการล็อกอินนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Console ข้างบนตรงนี้นะ ตรงนี้ครับจะปรากฏในส่วนของ Line Messaging API ทั้งหมดของเราที่เคยสร้างไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยสร้างนะครับ ทุกคนสามารถกดลิงก์ที่คลิปด้านบนนี้ได้นะครับ ผมมีอธิบายวิธีการสร้างอย่างละเอียดไว้หมดแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าใครสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกตัว Line Messaging API ที่เราต้องการได้นะครับ โดยการกดไปที่ provider ของเรานะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว Line Messaging API ตัวไหนก็ได้ของเรานะครับ แล้วก็กดเข้ามา หลังจากที่เลือกตัว Line Messaging API เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่แท็บ Messaging API ตรงนี้ครับ ไปที่ข้างล่างสุดครับ เราจะเห็นในส่วนของ Channel Access Token ตรงนี้ครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการกด Issue ออกมาครับ แล้วก็ทำการกด Copy แล้วก็เอามาวางที่สคริปต์ของเราตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ครับ อย่าลืมลบข้อมูลเก่าก่อนนะครับ ที่โค้ด gen มาให้ แล้วก็เอาตัว Channel Access Token มาวางแบบนี้ได้เลย ส่วนต่อมาครับคือส่วนของตัว Gemini API Key นะครับ ซึ่งวิธีการเอามาครับก็คือให้เราไปที่ aistudio.google.com นะครับ หลังจากมาที่หน้านี้ครับ ให้เราทำการกดที่ปุ่ม Get API Key ได้เลยครับ ระบบก็จะพาทุกคนมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดปุ่ม Create API Key ไปได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่เคย Create API Key มาก่อนนะครับ เราจะมีปุ่มที่สามารถกดเพื่อสร้างได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยสร้าง API Key มาแล้วครับ เราก็สามารถเลือก Google Cloud Project ของเรา ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกด create API key ได้เลยครับเป็นอันเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ API key มาแล้วก็ทำการกด copy ครับ แล้วก็เอามาวางที่นี่ได้เช่นเดียวกันกับตัว Line Access Token เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับทำการกด Save ครับ แล้วทำการกดปุ่มข้างบนตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ตรงประเภทครับ เราจะเลือกเป็นเว็บแอปนะครับ แล้วสิทธิ์ผู้เข้าถึงครับ เราจะเลือกเป็นทุกคน แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ได้เลยครับ ตรงนี้ครั้งแรกครับ เราจะต้องทำการให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ ก็ให้ทำการเลือก Account ของเรา ตรงนี้เราจะเลือก Advanced นะครับ แล้วก็เลือก Go to ข้างล่างครับ ตรงนี้เราจะต้องให้สิทธิ์เพื่อให้บอทเนี่ยสามารถเข้ามาดูข้อมูลในไฟล์ Google Sheet ของเราได้นะครับ ก็ให้ทำการกด allow ได้เลย เรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็นลิงก์เว็บแอปมา 1 อันนะครับ ซึ่งเราสามารถกดคัดลอกครับ แล้วก็ให้กลับมาที่ตัวหน้า Line Developer เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่แท็บ Messaging API นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงครับ เราจะเห็นในส่วนของ Webhook ตรงนี้ครับ ให้ทำการกด Edit ได้เลยครับ แล้วก็เอาลิงก์เมื่อกี้ครับมาวางแบบนี้ครับ แล้วก็กดอัปเดตไปได้เลยครับ กด Verify ทีนึงครับ ถ้าเกิดว่าใครขึ้น Error แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีมันอาจจะเกิด Time out ตอน Verify ได้นะครับ ก็ให้เราทดลองใช้งานตัว Line OA ตัวนี้ได้เลยผมจะทำการลองทักทายเข้าไปก่อนนะครับบอทก็ทำการตอบมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าบอทโดยทั่วไปที่เราไม่ได้ทำการผูกตัว AI เนี่ย ปกติเขาจะตายไมค์นะครับ เวลาเราถามไปแบบนี้มันจะไม่มีอะไรยิงกลับมานะครับ นอกจากว่าเราจะมีการตั้งไว้อยู่ในส่วนของ Line เองนะครับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะลองถามข้อมูลสเปคสินค้าหลังคาดูนะครับ ผมลองเลือกสักตัวดูสมมติเป็น SCG โรมันตัวนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงนะครับสมมุติผมใช้ภาษาพูดเลยนะครับกระเบื้องหลังคา SCG โรมันหนาเท่าไหร่นะดูซิว่าเขาจะตอบได้ไหมนี่ครับเขาตอบมาได้เลยนะครับว่าหนาเท่านี้เมตรนะครับสมมุติผมถามต่อครับถามแบบนี้เลย มีสีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่วัสดุเป็นอะไรนะครับ น้องก็ตอบได้อีกนะครับ ไม่มีตายไมค์รวมถึงถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้เลยว่าครับว่าเอ๊ะกระเบื้องหลังคามีรุ่นอะไรบ้างแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ น้องก็จะ list มาหมด ซึ่งข้อมูลเนี่ยน้องจะไม่มั่วนะครับ น้องก็จะดึงมาตามที่เราใส่ไว้ในไฟล์นี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันบ้างครับ เราจะมาดึงข้อมูลรั้วกันบ้างแบบนี้เลยครับ สมมุติลูกค้าถามมาเราก็มาถามน้องบอทต่อนะครับระบบจะตอบมาให้ทั้งหมดนะครับว่ามีกี่รุ่นนะครับ ซึ่งก็ตรงกันนะครับ รวมถึงราคาก็ตรงกันด้วยเช่นเดียวกันอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเรามีลองเพิ่มรุ่นมั่วๆเข้าไปนะครับสมมติผมเพิ่มรั้วไม้เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราเพิ่งใส่ข้อมูลเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ถามเลยเนี่ยข้อมูลน้องก็มา เพราะว่าน้อง AI ครับทำการดึงข้อมูลใหม่ทุกครั้งนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการที่เราแยกชีตแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับ มันก็ประหยัดโทเค็นเวลาน้องใช้งานนะครับสุดท้ายครับเราจะมาลองถามในส่วนของข้อมูลบริการกันบ้างครับก็จะตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ น้องก็จะ list ทั้งหมดออกมาให้เรานั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่น้องทำแบบนี้ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูโค้ดแบบคร่าวๆนะครับ ลงมาข้างล่างครับ มันจะมีในส่วนของ prompt ตรงนี้นะครับ ซึ่ง prompt ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นส่วนที่บอกครับว่าบอทตัวนั้นเนี่ยเขาจะมีหน้าที่หรือสิ่งที่เรียกว่า role เนี่ยยังไงได้บ้างครับ โดยในที่นี้ครับตัว AI เขาก็ gen ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วมีหน้าที่ตอบคำถามให้ลูกค้าเข้าใจง่ายเป็นกันเองอ่ะอันนี้ก็คือ prompt หรือว่า role ที่ prompt ตัวนี้จะทำการตอบให้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถอยากจะทำการปรับแต่งนะ คุณสามารถปรับแต่งเองตรงนี้ได้นะครับ ไม่ต้องกลับไปที่ AI เพื่อให้ AI ช่วยคิดให้แล้ว เราแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงในส่วนของ Sheet Name ครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตครับเรามีการเพิ่มหมวดหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็สามารถเพิ่มในส่วนของ Sheet Name ตรงนี้ได้นะครับ โดยผมต้องย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าโค้ดของแต่ละคนเนี่ยก็จะออกมาแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามครับ ผมจะเอา template ตัวนี้ครับทิ้งไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากศึกษานะครับ ก็สามารถ Copy ทั้งโค้ดแล้วก็ template ตัวนี้ไปลองศึกษาลองปรับแต่งเล่นเองได้เช่นเดียวกันนะครับ และเคสต่อมาครับใกล้เคียงกันครับ แต่ในที่นี้เราจะสร้างเป็นตัว HR bot กันครับ ก็คือจะเป็นบอทที่คอยตอบในส่วนของกฎต่างๆ ของบริษัทที่มันมีเยอะเหลือเกินนะครับ สมมุติครับผมมีไฟล์ Google Document ไฟล์หนึ่งครับ ที่ไฟล์นี้จะเป็นการรวบรวมครับกฎระเบียบต่างๆของร้านของเรานะครับ ซึ่งมันก็เยอะมากครับดูสิครับ แบบนี้ครับเราไม่สามารถที่จะทำการตอบหรือจำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะให้น้องบอทเนี่ยเข้ามาอ่านข้อมูลในนี้ได้นะครับ วิธีการเฉดเช่นเดียวกันเลยครับ ก็คือให้เราไปที่ Gemini นะครับ แล้วก็ทำการ Copy prompt นะครับที่อยู่ในลิงก์ด้านล่างนะ แล้วก็มาวางแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ก็คือให้เราทำการใช้ Google Document ID นะครับของเรานะครับ ซึ่งวิธีการหา ID ครับ วิธีเดียวกันเลยครับ ก็ให้เราทำการ Copy ข้างหลัง d backslash ตรงนี้ครับ จนถึงก่อนหน้า backslash edit นะครับ แล้วก็กลับมาที่ prompt ของเราครับ แล้วก็มาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดส่งไปได้เลยครับ โดยตัว prompt ตัวนี้ครับ จริงๆ แล้วผมก็ต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกับตัวเคสเมื่อกี้เลยครับ ก็จะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ โดยใช้ structure ที่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายแล้วครับ ทุกคนสามารถลองไปดูแล้วก็ลองไปปรับแต่งเล่นดูได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Gemini ก็ทำการเขียนตัวสคริปต์มาให้กับเราแล้วนะครับ พร้อมทั้งลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีการบอก step ขั้นตอนต่างๆ ให้กับเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจอ่านเดี๋ยวทำตาม prompt ผมไปได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการก็คือเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละครับ ก็คืออันดับแรกครับให้เราทำการสร้างไฟล์สคริปต์ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยไปที่ script.new ได้เลยครับ ซึ่งเราก็จะได้สคริปต์ใหม่ของเรามานะครับทำการลบฟังก์ชันเดิมที่ระบบสร้างมาให้ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการกลับมาที่ Gemini ครับ และทำการคัดลอกโค้ดของเรานะครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยครับ ขึ้นมาข้างบนครับ จะสังเกตว่ามีตัวแปร 3 อันเหมือนกันกับครั้งที่แล้วนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่า gen มาแล้วไม่ได้แบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ gen ใหม่นะครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือมี Channel Access Token นะครับ แล้วก็ Gemini API Key ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาค่าเดิมนะครับของน้องบอทตัวเดิมเนี่ยมาผูกนะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าใครใช้บอทตัวอื่นนะครับ คุณสามารถใช้ตัว Line Access Token ตัวอื่นเนี่ยมาผูกตรงนี้ได้เลยครับ สมมุติในเคสนี้ครับผมใช้ ตัว Gemini API Key ตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็ Line Access Token ตัวเดิมเลยครับ ผมก็จะทำการกดข้างบนตรงนี้ครับ ก็คือการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ตรงนี้เลือกเป็นเว็บแอปเหมือนเดิมนะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงให้เลือกเป็นทุกคนเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดทำให้ใช้งานได้เลย ครั้งแรกก็ให้สิทธิ์เหมือนกันนะครับ วิธีการให้สิทธิ์เหมือนเดิมเลยครับ เลือกที่ Account ของเรา กด Advanced แล้วก็ Go to ครับ ตรงนี้กด Allow นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นลิงก์เว็บแอปมานะครับ ซึ่งเราก็ทำการคัดลอกครับ แล้วก็ให้กลับไปที่ Line Developer ของเรานะครับ แล้วก็ edit ในส่วนของ Webhook ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาลิงก์ใหม่เมื่อกี้มาวางแล้วก็อัปเดตได้เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับ พอผมผูก webhook ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวบอทเดิมของผมที่ทำไว้เนี่ย ตอนนี้มันก็ไม่สามารถเข้าสู่ Google Sheet ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพิมพ์ไปตอนนี้เนี่ย มันน่าจะต้องกลายร่างครับเป็นบอท HR เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจสอบกันดูครับว่าวิญญาณ HR bot เนี่ยได้เข้าร่าง Line น้องเลขาของเราหรือยังนะครับลองสวัสดีไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการ prompt ครับว่าข้อมูลถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดเจนเนี่ยเราจะไม่มีการตอบนะครับ เดี๋ยวผมลองถามอย่างอื่นดูนะครับ เกี่ยวกับ HR นะ มาแล้วครับ น้องไม่พูดเล่นกับเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถามเนี่ยน้องก็จะตอบมาเป็นฉากๆแบบนี้เลยฮะสมมุติถ้าเกิดว่าเราถามว่าลาพักร้อนต้องลายังไง ได้เหมือนกันนะครับ ลาพักร้อนยังไงนะครับสำหรับอายุงานยังไงตอบมาได้หมดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับเนี่ยผมมาดูในไฟล์เนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยว่าลาพักร้อนเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงนะครับนี่ครับนี่ก็ถือว่าตรงกันนะครับ แล้วก็มีขั้นเป็นตอนทั้งหมดตามที่เราเขียนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ HR ต้องทำงานตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องตอบเรื่องของกฎอีกต่อไปนะครับ เพียงแต่ทำการ maintain ไฟล์นี้ให้เรียบร้อยอัปเดตอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เอาตัวบอทตัวเนี้ยไปให้ทีมงานที่อยู่ในองค์กรของเราสามารถใช้ในการถามตอบได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้าง AI Chatbot ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่เราเอาตัว Gemini API ฟรีแบบนี้มาใช้นะครับ มันจะมี limit ของมันอยู่นะครับ นั่นก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้ใน Commercial ได้นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าเราไปใช้เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงครับเวลาที่มีลูกค้าทักมาเยอะครับ มันอาจจะทำให้โทเค็นหรือโควต้าของเราเนี่ยมันหมดก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เป็นแบบ Commercial จริงๆนะ เราควรจะต้องไปซื้อ key แบบเสียเงินนะครับมาเติมแล้วก็ไปใช้นั่นเองครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าการทำแบบนี้แบบมันยุ่งยากนะครับ เราอยากจะมีระบบที่มันมีinterface ที่หน้าตาดีๆนะครับ เขียนแล้วก็มีทีม support ให้ด้วยครับ ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปนี้นะครับ ก็คือคลิปที่ผมใช้ระบบที่ชื่อว่า CPT ครับในการสร้างตัว AI Chatbot ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ friendly กว่ามากๆครับ ไม่ต้องมา prompt อะไรให้วุ่นวาย แล้วก็เราสามารถที่จะคีย์ข้อมูลลงไปได้เลยครับว่าเราอยากจะได้ตัว prompt ในลักษณะแบบไหนนะครับ ผู้ช่วยของเรามีเป้าหมายแบบไหนนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้โค้ดแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ไปดูที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะพอเห็นภาพครับว่าการเอา AI Chatbot มาช่วยในองค์กรเนี่ยมันน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพให้องค์กรของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นขนาดไหนครับ